อาหารบรรยากาศตอนเช้านะครับ ท่าเรือ อ่าวอุดม สวัสดีโบโบ <laughs> ตอนเช้า
มันจะเยอะแค่เสาร์อาทิตย์วันธรรมดาไม่มีเรือออกเลย
เจอเจอ
วันวันธรรมดาไม่มีเรือออกเลย
ไปแล้ว
วันเสาร์
ออกเรือแล้ว
ค่าเทอมลูกเลยไป
อ้าวมา นี้ วันนี้ เหตุนี้เลย ผมไม่รู้จะไหวหรือเปล่าลองดู หน้าเทา
ไม่บอกไม่ได้ไม่ไหวผ่าน
เฮ้ พร้อมบวกพร้อมบวก
นะมาโตไม่ทัน
เออ เย่เย่เย่เอาไหมเอาไหม น้ำไม่ไหลเลย น้ำตาจะไหลแล้ว อืม อะไรนะพี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างร้อนอ่ะ อ๋อ อ่าอ่า ตัวเล็ก วาย ขนเกาะ
เกาะน้อย
เกาะน้อย ปล่อยไหม
อันนี้ไม่ใช่ขนเกาะอันนี้
ปล่อยเถอะนะ
ขนพวกไม่ปล่อยเก็บที่เก็บไว้ทำไมเรา เฮ้ย อะไรตามมาตัวเบลเลอร์เลยว่ะ
จริงเหรอ สละป่ะ
เออ
โอ้โห
เฮ้ยมันตามขึ้นมาตัวเบลเลอร์เลยมันไม่เปียป่ะ ไม่เปียก็เกาะนี่แหละสองตัวนี่แหละ
ใจเย็นใจเย็นจาน เกาะอะไรอ่ะ โอ้ขนเกาะ
เอ้า สลัดทิ้งทำไมอะพี่
แอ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  จบ
อยู่น้ำนี่แล้ว
ยังหนีตีใหญ่โอ้ยจะได้เปลี่ยนเบ็ดใหญ่เลย
โอ้บรรยากาศ ตอนน้ำตาย เงียบกริบ ขยันกันต่อไป <laughs> ผมปล่อยไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ฟังกับท้ายเรือเขาอะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ โอ้ย
วางยาไงอย่า
เงียบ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  โอ้ ลมฝนมาแล้ว ไม่มีน้ำเดือดเลยวันนี้เดี๋ยว หาน้ำเดือดก่อน
หนังชีวิต
โอ้เดี๋ยว มาแล้วมาแล้วเหยื่อจิกใครเนี่ย
หืม
อ๋อเห็นเห็นเหยื่อจิกแล้ว
ป่าพี่เขาเปล่า
ไม่ไม่ไม่เหยื่อจิกอยู่ที่
ไอ้ขโมยโอ้โหแล้วแอปเป็นของตัวเองวะเนี่ย
เหยื่อเหยื่อจิกอยู่ที่สายเลย
อืม เอาเอากินกันใหญ่แล้วกินกันใหญ่
โอ้ยข้างล่างข้างล่างมีตัวข้างล่างมี
โอ้ยเดี๋ยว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 
อืม
โอ้ย
นิดนึงเดี๋ยว มาแล้ว
ประเทศไทย ฝนตกครับพี่น้อง โอ้โห
เอาลมกันแล้ววันนี้
ไป ไม่เป็นไร